Good morning Disneyland.
Good morning Disneyland. Good morning Disney. โอ้ยบีมิโน
อ่ะพี่ลู ถึงดิสนีย์แลนด์แล้วครับ เอาไปพี่ลูเดี๋ยวเราจะไป First Ride แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพินอคคิโอกัน พินอคคิโอรู้จักป่ะ
Chaka, chaka,
โอเคไปเลยพินอคคิโอ ชักกะชักกะ ไปแล้วค่ะ ว้าว ว้าวพี่ลู อุ้ยอุ้ยเปิดประตูแล้ว เปิดประตูแล้ว อุ้ย อุ้ยพี่ลูดูข้างบน โอ้ยโซดา พินอคคิโอไลน์จบไปกลัว
กลัวมากค่ะ มันมืดค่ะ
มันมืดไปหน่อยนะลูกนะ เบบี้โอเคยัง โอเค no more Pinocchio แล้วเด็กๆกลัว bye bye Choo Choo Train ไปแล้ว Choo Choo Train ไปแล้ว
Papa Super T V.
มายังครับ Choo Choo Train ที วีด้วย มีนั่งเรือด้วยไม่เหรอ
bye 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 เพื่อนอยู่ข้างล่าง ว้าว ว้าวโหบ้านเต็มเลยเนาะต้นไม้บ้านเต็มเลย บ๊ายบาย
Papa Mommy T V.
ไปแล้ว ต้นไม้ใครครับ เช็คใหญ่เลย
ดูสิแอนดอนปีน
ต้นไม้ยาย่า
เบบี้ปีน เบบี้ยืนนี่ยืน
อ่ำๆก่อนใช่ไหมดอนครับ ระหว่างรอ tea party เราจะอ่ำๆกันกัน อ่ำๆครับ
Wow!
โอ้
หมุนแล้วเอาแล้วได้จับหมุนเร็ว
หมุนนี้ เขาให้หมุนทางนี้นี่ Go fast.
มันหมุนไม่
ได้แหละเนาะ
อ่ะยกมือทุกคนยกมือด้วยยกมือแล้ว หมุนหมุนรีบจัด รีบลงเลยแลนดอน
ไป
เอ้ย
Shatu,
สาธุอะไรที่นี่ไม่ใช่วัด ที่นี่นิสนีย์แลนด์
Shatu, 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 Shatu.
เออเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกันลูก
พี่โนไม่หนาวเหรอ
อ่ะป้าป้า
I got it.
You got it? Okay. Okay. Wow, everyone on the boat.
ว้าวแลนดอนแลนดอนยืนยืน เออ
Every ว้ายไปแล้ว so fast.
เบบี้นั่งข้างพี่ลูเปล่าให้เบบี้ยืน
Bye bye. Happy holiday. ตัว A อยู่ไหน ว้าว Hey, jingle bell jingle
พี่โลพี่โลเต้นแล้ว อ่ะเต้นเร็วเร็ว
Happy holiday หวานใช่ไหม ป้าป้า Happy holiday. Happy holiday อ่ะโอ้ยโอ้ยมันชนกันแล้วลูก <laughs> คอปเตอร์ปะ
Wait.
เออโอ้โอ้เฮลิคอปเตอร์
อุ้ย
คอปเตอร์ ดอนมีกี่อัน Hi.
Say kisses.
เออนั่นน่ะพี่ลูพี่ลู kiss จูเลียนหน่อยอันนั่นนั่นน่ะ kiss hug hug จูเลียนมา เออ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 ไปไป let's go let's go
มิกกี้เออ ตัวใหญ่
โอ้แครอท one
Two three.
บุ้มบุ้มลูกัสขับรถไปไหนครับแลนดอนขับรถไปไหน บุ้มบุ้มไปไหนกัน
พี่ลูรออะไร พี่ลูรออะไรเลยครับ ถ่ายรูปกับใครครับ ใครอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
พลูโต
Pluto.
โอ้ย โตจริงๆด้วย ส่วนแลนดอนนั้นได้ถ่ายรูปกับพลูโตไปแล้วนะคะ ใช่ไหมครับ แลนดอนทำอะไรครับ แลนดอนทำอะไรครับ ถ่ายรูปกับพลูโตยังครับ อ้าว รอคิวไม่นานพี่ลูชอบมากเลย พี่ไปไหนมา ถ่ายรูปกับใครมา พลูโต
Uh, say Pluto.
เออ
อ้าว ไม่ทันแล้วไม่แม่จะถ่าย ไปไปเอา Small World ครับ
ไป Small World bye
We go down.
ได้ของแล้วครับ
โอ้ โห
มาพี่ลูขอบคุณครับป้ากล้วยก่อน
จุ๊บยังจุ๊บป้ายัง โอเค เดี๋ยวพี่ช่วยซื้อ
อ่าโชว์พอผ้าพอผ้ามาแล้ว
ให้เดดี้ให้ป้าป้าช่วย
ใครซื้อให้ครับ
Gua piu piu.
เออเออเออ
อ้าวนี่
สวิตช์อยู่นี่ลูกอ๋อ ดึง
Take this one out, see.
ก่อนดึงก่อน เย
Uh,
้
มีไฟด้วยอ่ะ แล้วเปิดได้ยัง
เปิดสิลูก
เออ
เดี๋ยวค่อยซื้อปะ
you did the right pretty fast.
Yeah,
เดี๋ยวมันออก เดี๋ยวออก ใจเย็นๆกำลังจะออก
because a fast track.
หมุนละ มันหมุนอยู่เออ
ว้า วแลนดอนชอบไหม โอ้โห โอ้โห เยอะเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห
ว้าว ชอบไหม
แลนดอนเจออะไร มิกอะไร
Yeah, of course.
อ่า ง่วงนอนกันหมดละ
Everyone ชอบไหม
เดี๋ยวพี่รู้จะขับเจ็ตไหมครับ
อืม
ขับกับมามี่กับพาพ่า
ใครจะขับเจ็ต
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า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 โลโลโล don't do that see
น้ำหกน้ำหกเออ like this โอเค
like this up.
หูมันอร่อยอ่ะ
ของแลนดอนไปไหนอะ
แล้วรับปากถ่ายรูปแล้ว เออ ว้าว ไปแล้วอ่ะขับเลย
Ma.
พี่ลูพี่ลูขับ super fast เลย too fast
Ma, you the good?
Go go เลย go เลย ว้าว ว้าวว้าว It's scary though.
อ้าว happy แล้ว
ไปจูบยังจูบป้ายัง
ว้าว kiss บนบนก่อนเว้ย
จูบจูบป้าก่อน
นั่นแหละ นั่นแหละ ไหนดอนโชว์ไฟปลาส้มสิ
ดอน
ดอนครับโชว์ไฟสิ
เขาเล่น bubble กันเธอเล่นอะไร โอ้โหแว่น
โอ้ โห โอ้โห โอ้โห ชอบเลย ชอบไฟเลย อย่า โอ้โห ว้าว happy เลยวู bubble เต็มว้าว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 ไป let's go let's go โอ้โห fighting bubble ไป let's go โอ้พี่ลูกตัวใหญ่เลย กอริลล่าว้าย
โดนไรโน
จะเอาอะไรครับ เอาวันนี้เหรอพลูโต
อันนี้นี่อันนอนอันนี้ใช่ไหม พลูโตใช่ปะ
จอนได้อะไรอ่ะพลูโตป๊อปคอร์น เอากิน มัมมัม
ไปดูเอาไอศครีมมาก น้ำลายไหล
โอเค นี่มี horse ด้วย baby ครับ
All aboard! All aboard! Choo choo!
อ่ะ นี่ไง เดี๋ยวเราไปดูมี T-Rex หรือเปล่า ไดโนเสาร์อยู่ไหนนะ ลูกัสยังไม่เห็นเลย
เฮ้ย
โอ้โอ้ตัวอะไรนะ สกังฝนตกเหรอ Thunder ว้ายว้ายว้าว so cool กินต้นไม้อยู่กินใบไม้อยู่เห็นปะว้าวลูกก็ชอบไหมลูก พอเอาอันนี้มือออกได้แล้วลูก โอเค อุ้ยทำไมมามีเลยนะ Baby you too high ตอนนี้เรากำลังรอดู parade กันใช่ไหมครับ ดูอ่า Christmas parade ไหน say ซิ Christmas parade ยังไม่มายังไม่มาใกล้มาแล้ว
เป็นโลมา
ฮะกำลังเดินอยู่เขาเดินเขาเดินมาอยู่ โอ้นี่ชอบมาก โอ้โห เออ โอ้โห เต้นโซโล่โยกหมดแล้วลูก
Every time I see him, he dancing.
อันนั้นน่ะ Look at dancing.
อ่าพี่ลูเต้น
People dance.
Hi snowman. ว้าว Christmas tree. ว้าว จูเลียน bye bye ใหญ่เลย
Elsa and Anna, Papi, say hi.
Happy holidays! How you doing? Things good?
No, more gumdrops coming right up. Anybody thinking of making a gingerbread house? <laughs> We'll take it from Chef Goofy. You
โอ้โอ้ฮัลโหล bye hi แล้ว say hi. สวยไหม Jingle bell jingle all the way you you
ผู้หญิงสวย
Thanks for waiting for me. <laughs> Yes. Do you believe in the magic of Christmas? Reindeer gather round.
จบแล้
On Dasher, on Dancer, and Prancer, and Vixen, Comet, Cupid, Donner, and Blitzen, reindeer lead the way.
ว
Hello, everybody.
โอเค จบแล้วลูก
It's so wonderful to be back for the holidays. It's my favorite time of year. Yeah,
ไป let's go
look out, baby.
Let's go. บอกพี่ด้วยจบแล้ว no more.
จบแล้ว